อ่ะอ่ะเดี๋ยวก่อน ก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะคะ เซฟขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีนะคะ ของทางเรากันก่อนเลยนะ ร้าน CookieLand Shop นะคะ รับเติมในส่วนของ CookieRunKingdom คุกกี้รันโอเวอร์เบรกและเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ รับประกันความปลอดภัยทุกขั้นตอนในการเติมเลยนะคะ สามารถตรวจสอบราคาแพ็คต่างๆ ได้ที่ Facebook ด้านล่างเซฟทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะคะ ตรง description ด้านล่างเลยนะคะ สามารถเข้าไปสอบถามกันได้ค่ะ ทาง Line ก็ได้เช่นกันนะ ตอนนี้นะคะราคาแพ็คเนี่ยยิ่งซื้อเยอะนะคะ ยิ่งลดราคาจัดเต็มจัดหนักขึ้นไปอีกนะคะ ทุกคนบอกเลยนะคะว่าราคาถูกปลอดภัยนะคะ เติมอย่างรวดเร็วต้อง CookieLand Shop เท่านั้นค่ะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ
สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง 8bahtz ค่ะ วันนี้นะคะเจ๊ก็จะพาทุกๆคนเนี่ยมาดูกันในส่วนของคุกกี้รส Black Lemonade กันนะคะ ซึ่ง Black Lemonade เนี่ยนะคะเป็นสายระเบิดกองกลางนะคะที่อ่ามาในครั้งนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่า cool time skill ค่อนข้างน้อยมากๆสิบวินาทีเองนะคะบรรเลงเพลงสุดจี๊ดที่ไม่เหมือนใคร แล้วสร้างความเสียหายให้กับศัตรูหนึ่งตัวที่มีพลังชีวิตสูงสุด ตั้งเป้าไว้ที่คุกกี้ก่อนนะคะ และทำให้เกิดทำให้ติด debuff เพิ่มความเสียหาย critical กระแสไฟแรงสูง และ debuff ลดพลังป้องกันรวมถึงสร้างความเสียหายให้แก่ศัตรูรอบๆนะคะ และมอบ debuff ลดพลังโจมตี เพื่อคุกกี้ในทีมเนี่ยจะมี buff Rock Spirit สุดจี๊ดจ๊าดอยู่นะคะ และอัปเกรดพลังโจมตีปกติของตัวเอง แล้วโจมตีศัตรูที่มีพลังชีวิตสูงสุดก่อน และโจมตีแบบลูกโซ่เพื่อสร้างความเสียหายให้แก่ศัตรูรอบๆนะคะ หากคุกกี้เพื่อนร่วมทีมที่ได้รับ buff สร้างความเสียหายด้วยกระแสไฟแรงสูง หรือ critical แก่ศัตรู Rock Spirit จะถูกชาร์จ เมื่อถูกชาร์จแล้วนะคะ จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมให้แก่ศัตรูค่ะนะคะ ตรงนี้เนี่ยความเสียหายต่อศัตรูเนาะที่มีพลังชีวิตสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีค่ะ บวกกับคุกกี้นะคะ นี่เสียหายตามสัดส่วนพลังชีวิตสูงสุด สี่สิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ กระแสไฟแรงสูงนะคะ เสียหาย สิบห้าจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทุกๆ ศูนย์จุดห้า วินาที นาน สิบ วินาทีค่ะ ลดพลังป้องกัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นาน สิบ วินาทีอีกด้วยนะคะ เพิ่มความเสียหาย critical ที่ได้รับเนี่ยเพิ่มขึ้น ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นาน สิบ วินาที ความเสียหายต่อศัตรูรอบๆนะคะ สองร้อยเก้าสิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี ลดพลังโจมตี สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นาน สิบ วินาทีนะคะ การโจมตีปกติที่แข็งแกร่งขึ้นเนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี บวกกับคุกกี้เสียหายนะคะ ซ้ำสัดส่วนเนาะชีวิตสูงสุด สี่สิบแปด เปอร์เซ็นต์ ความเสียหายจากโจมตีแบบลูกโซ่นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็สูงสุดเนี่ยถึง ห้า ครั้งเลย ล็อกสปิริตสุดจิ๊ดจ๊าดนะคะ นาน สิบห้า วินาที ความเสียหายเนี่ยเพิ่มเติมจากล็อกสปิริตสุดจิ๊ดจ๊าดนะคะอ่าไม่ใช่ล็อกสปิริตสุดจิ๊ดจ๊าดล็อกสุดจิ๊ดจ๊าดเนาะ จะบอกทุกคนว่ามันมีแยกกันนะคะ ล็อกสปิริตสุดจิ๊ดจ๊าดกับล็อกสุดจิ๊ดจ๊าดเนาะ เดี๋ยวเซฟจะพาทุกคนไปดู buff นี้กัน ซึ่งจะได้เห็นภาพอย่างชัดเจนนะคะ ว่ามันอ่า buff ยังไง ในกรณีที่เพื่อนร่วมทีมเนี่ยมี buff ล็อกสปิริตสุดจิ๊ดจ๊าดนะคะ ก็สร้างความเสียหาย critical หรือความเสียหายกระแสไฟแรงสูงครบ สอง ครั้ง จะมีความเสียหายเพิ่มเติม หกสิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของคุกกี้ ของพลังโจมตีของคุกกี้นะคะ นี่ก็คือพลังโจมตีตรงนี้ หกสิบ อ่า เดี๋ยวเซฟดูซิเมื่อกี้มันเขียนว่า หกสิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่ตีว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็เกือบครึ่งนะคะ อีก สามหมื่น กว่า ค่อนข้างเยอะเลย ท็อปปิ้งวันนี้จะมา test นะคะ มี สอง แบบด้วยกันเนาะ อาจจะมี test ในส่วนของ อ่า ลดความเสียหายล้วนด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไป test ในส่วนของด่านกันก่อนดีกว่านะคะ อาจจะได้เห็นชัดเจนขึ้น เซฟจะมา test นะคะ เป็น สิบสอง สามสิบ ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวทุกคนไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าเป็นอย่างไร อันนี้เซฟใช้ สาม ดาวนะคะ ของคุกกี้ค่ะ เอาล่ะนะคะ ก็อ่ามาเรียบร้อยค่ะ buff นะคะอ่าเดี๋ยวเซฟทำให้มัน หนึ่งจุดศูนย์ เนาะ ทุกคนเห็นไหมคะว่าพอมันติดกระแสไฟช็อตนะคะ ตรงนี้เห็นไหมล็อกจิตจานนะคะ อันนี้คือล็อกสุดจิตจานเนาะ ล็อกสปิริตสุดจิตจานก็คือ buff นะคะ จากตัวของเขาเอง ส่วนล็อกจิตจานเนี่ยนะคะ ก็คือจากการที่เกิดกระแสไฟฟ้า หรือการโจมตี critical นะคะ เลยทำให้มีในส่วนของล็อกสุดจิตจานมานะคะ แล้วก็ถ้าอ่านเนี่ยมันจะเพิ่มความเสียหายเนาะอีก หกสิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะคะ ของคุกกี้แบล็คเลมอนเนดนั่นเองค่ะ อันนี้มี buff จากลานแห่งโชคชะตาอีกด้วยนะคะ ตัวของเขาไม่มีการฟื้นฟูตัวเองนะคะ ทุกคนนี่ อันนี้ก็จะได้รับจาก buff ต่างๆเท่านั้นเลยนะคะ นี่เราลองไป end game ให้ทุกคนได้ดูกันดีกว่าเนาะว่าเป็นอย่างไรนะคะ นี่อ่ะเห็นไหมพอติดไฟฟ้าช็อตนะคะ นี่ค่อนข้างเท่เลยนะคะ อ่า อันนี้คือ damage จบบอสนะคะ มันก็จะประมาณนี้อยู่แล้วทุกคน นี่ค่ะ ประมาณ เจ็ดล้านกว่านะคะ อ่า เราจะได้เห็นชัดยิ่งขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ความเสียหายที่ได้รับ การฟื้นฟูไม่มีนะคะทุกคน เดี๋ยวเราอ่ะไป test arena ให้ทุกคนดูกันดีกว่าเนาะว่าถ้าไปใช้ arena เป็นอย่างไรบ้าง อันนี้เนี่ยคือน้องยืนเดี๋ยวเราจะเห็นเลยเนาะว่าโอเคค่ะ buff ของเขาเนี่ยเป็นอย่างไรหรือใช้จังหวะไหนนะคะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราอาจจะต้องไปลองกับทีมที่มีตัวที่ทำ damage ที่ติด cri แน่ๆ แล้วก็ตัวของทีมที่มีกระแสไฟนะคะ อันนี้นะคะลองมา test กันในส่วนของคูทาล้วนให้กับตัวของอ่า Black Lemonade กันนะคะ ตัวที่ได้รับนกหวีดเนี่ยจะเป็นในส่วนของแก้วมังกรกับตัวของ Shining Glitter นะคะ อืม นี่ใช้ skill ไป อ่ะโอ้โห โดนสวนกลับนะคะ ไปแล้ว Black Lemonade ของเรา โอ้โห แอนิเมชันช้ามาก ค่ะลองสปิริตไป โอ้โห เหมือนฝั่งหนึ่งนะคะ ตัวแท้งกลับมาเฉยเลยนะคะ แล้วเขามีตัวฮิวสองตัว แอบเสียเปรียบนิดนึง อ่า ตอนนี้แหละทุกคน การแปลงร่าง ฟืบ โอ้โห สูสีกันแน่นอน <laughs> เหลือฝั่งละสองตัวนะคะทุกคน นะคะนี่ก็ยืนฟันกันไปนะคะ กันไปข้างหนึ่งเลย เพราะว่าอย่าลืมนะคะว่าตัวของแก้วมังกรเนี่ยมันจะเขาเรียกไงลด เผ่ามังกรอยู่แล้วนะคะ หมดเวลาซะก่อนนะคะ มีความสูสี โอเคนะคะ อ่า อันนี้คือ damage ที่ทำได้นะคะ จะเห็นว่าใช่ค่ะ Shining Glitter เนี่ยจะแบบโจมตีแรงเนาะนะคะ ตัวของเลมอนเนดเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าตายก่อนด้วยค่ะ แล้วลอง test กันอีกหนึ่งท็อปปิ้งนะคะ ที่เราเล็งๆกันไว้เนาะ ก็คือลดความเสียหายบวกพลังโจมตีนะคะ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง ทีมนี้ยังไม่ใช่ทีมที่อ่ะเล่นได้ขนาดนั้นหรือไงนะคะ นี่คือแบบลองเอามาเล่นดูเฉยๆ เพราะว่าลองดูจาก buff ที่เขามีนะคะ แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจของเขาเรียกไงอะ skill เนาะที่เป็นล็อกสุดจิ๊ดจ๊าดตรงนี้นะคะ ก็เลยแบบลองใช้ดู อ่า โอเค จะเห็นนะคะว่ารอบนี้เนี่ยจะได้รับ buff นกหวีดมานะคะ กับฝั่งของแก้วมังกรนะคะ ก็เป็น Shining Glitter ที่ไม่ได้รับ buff ตรงนี้ไป อืม โอ้ยปาโฮลี่อาใช้ skill ฟึ่มนะคะ โล่พลังชีวิตขึ้น แปลงร่างเป่าปืนมา อ่าโอเค ใช้ล็อกสปิริต heal ขึ้นมาค่ะ แอนิเมชันเราจะเริ่มช้าแล้วนะคะ เพราะว่าติดไปแบบ สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด เนี่ย buff แล้ว โอ้โห เออ โอ้โห ได้ใช้ skill นิดนึง แต่ก็มีการ heal อยู่นะคะ แอนิเมชันเราแอบช้า เห็นไหม ช้านิดนึง มันทำให้แบบ heal กันทันนะคะ เออ เราแปลงร่างไม่ทันนะคะ เออ แอบช้านิดนึง โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ในส่วนของ อ่า damage นะคะ ก็ยังคงประมาณเดิมอันนี้เนี่ยทำให้เลี้ยงน้ำมันเนตเนี่ยยืนอึดมากยิ่งขึ้น แล้วก็ได้รับ buff ตรงหวีดนะคะทำให้เขาเนี่ยเหมือนโจมตีแรงขึ้น แล้วก็ยืนได้ค่ะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลย ส่วน arena นะคะ อ่า ประมาณนี้เนาะที่ลองเล่นกันดูว่าเขาใช้ skill เป็นอย่างไรกันบ้าง แล้วก็ในส่วนของตีบอสกิลอาจจะต้องรอกันอีกสักหน่อยนะคะ ว่ามีคน test ออกมาแล้วเป็นอย่างไรบ้างเนาะ เพราะว่าตอนนี้เซฟรู้สึกว่า แอบเล่นยากนิดหนึ่ง มันยังไม่ได้มีอะอะไรที่แบบว่ารู้สึกว่าเออ ใช้งานหรืออาจจะต้องประยุกต์ทีมนะคะ แต่ตรงที่น่าสนใจคือลดพลังป้องกันเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้อาจจะนำมาเล่นหรือนำมาใช้งานได้ค่ะ ยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามกันต่อได้เลยนะคะ ส่วน arena เนี่ยจะไปได้ไกลแค่ไหนอาจจะต้องลอง test กันอีกทีหนึ่ง และมีอีกสองสิ่งที่น่าสนใจก็คือในส่วนของ candy พิเศษมะม่วงและ candy พิเศษของพาเฟ่นะคะ บอกเลยว่าเดี๋ยวรอดูกันได้เลยค่ะสำหรับรีวิวในครั้งนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกๆคนสำหรับการเข้ามาดูมากๆเลยนะ หากมีพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ลงด่านก็สุดเปรี้ยวเหมือนกันนะทุกคนนะคะ โซโล่ในส่วนของ สิบสอง สามสิบ ได้อีกด้วยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย